ลิซ่าทำสื่อเกาหลีจึ่งบอกว่าสวยตั้งแต่หัวจรดเท้า ลิสร้างเรื่องให้ K-Pop คนแรกและคนเดียวฟังกี่ทีก็อร่อย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวความปังปุริเย่เกี่ยวกับน้องลิซ่ากันสักนิดนึงค่ะ ความสื่อเกาหลีก็อึ้งจึงนะคะ ลงข่าวน้องลิซ่าที่ว่าลิซ่า BLACKPINK เพิ่งลงรูปบนอินสตาแกรมส่วนตัว สุดเซ็กซี่และสบายๆจากงานโคเชล่า พร้อมกับบอกต่ออีกด้วยว่าลิซ่าสวยตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่ว่าเธอจะสวมใส่ชุดไหนก็ตาม อย่างชุดระยิบระยับสีเหลืองทองกระโปรงน่ารักน่ารักหรือชุดหรูหราลิซ่าก็ทำให้ผู้คนตะลึงแตกตื่นได้เสมอ พร้อมกับปิดท้ายด้วยว่าลิซ่าคือราชินีอย่างแท้จริง เรียกได้ว่าน้องลิซ่านี้จะขยับหรือมีสถิติใดๆนะคะ ทางสื่อเกาหลีก็มักจะลงข่าวนะคะ เขียนข่าวให้ลิซ่า BLACKPINK เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอันดับที่ 1 ของโลกได้ทุกครั้งค่ะ เรียกได้ว่าสร้างสถิติให้วงการ K-POP กันรัว และเรื่องนี้นะคะกับความปังปุริเย่ให้กับวงการ K-POP ได้สั่นสะเทือนต่อนะคะลิซ่าได้สร้างประวัติศาสตร์กับการเปิดตัวอัลบั้มเดี่ยวนะคะลาลิสามีทั้งหมด 2 เพลง คือเพลงลาลิสาและเพลง Money ที่มียอดสตรีมบน Spotify มากกว่า 1,000 ล้านครั้ง ทำให้กลายเป็นศิลปินเดี่ยวของ K-POP ที่ประสบความสำเร็จสูงขนาดนี้ ซึ่งเพลงลาลิสานี้ก็เปิดตัวเมื่อวันที่ 10 กันยายนในปี 2564 ที่ผ่านมาค่ะ ก็มักจะสร้างสถิติในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ถึงกับมี 5 สถิติ Guinness World Record ทุบสถิติโลกกันไปเลยละค่ะ แต่นี้ต่างก็พากันบอกว่าลิซ่าคนแรกและคนเดียวฟังกี่ทีก็อร่อย ชื่นใจแซ่บหลาย และสุดท้ายนะคะ แฟน ๆ ได้พบเห็นเจนนี่และน้องโรเซ่ค่ะ ที่สนามบินนิวยอร์กก็ไม่แน่ใจว่าจะมีงานอะไรเพิ่มไหมนะคะ ซึ่งก็มีข่าวลือออกมาว่าทั้งสองจะร่วมงาน Met Gala นะคะ ในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นั่นเองล่ะค่ะ ส่วนพี่จีซูและน้องลิซ่าเองนี้ก็ยังไม่เจอตัวใด ๆ นั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยนะคะทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ